ฮั่นคือภาษาฮั่นเพราะนั้นเราต้องเข้าใจว่าเฮ้ยจีนกับฮั่นอะไรใหญ่กว่า การที่คุณได้ภาษาอังกฤษคุณก็สามารถที่จะยืดอกพกความสามารถไปคนไทยนี่เรียนภาษาอังกฤษมา20กว่าปีเนี่ยผมว่าบางคนเนี่ยเรียนภาษาจีนเนี่ย2ปีเนี่ย ก็ได้เยอะกว่าแล้วนะฮะเพราะว่าภาษาจีนเนี่ยมันง่ายนะครับแต่คุณเชื่อไหมฮะว่าการที่คุณเริ่มพูดอย่างไม่มั่นใจเนี่ยไม่ใช่สิเริ่มพูดอย่างไม่ดี แต่มั่นใจเนี่ยไปไปมามันจะพูดได้ดีเอง แต่ถ้าหากว่าคุณทำยังไงก็ไม่มั่นใจอ่ะคุณจะไม่มีวันพูดได้ดีเลยกว่าที่จะไปถึงขั้นนั้นได้เนี่ยคุณก็ต้องมีใจรักก่อนนะทำยังไงให้รักครับก็ต้องดูรายการของครูพี่ป๊อปเยอะๆนะฮะคุณก็จะรักภาษาจีนขึ้นมาเอง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือรายการสอนภาษาโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์各位亲爱的观众朋友们，大家好！欢迎各位收看《จีนจำเป็น》，我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนักเรียนที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็นรายการสอนภาษาจีนง่ายๆพูดคุยสบายๆในเรื่องของศิลปะความรู้และวัฒนธรรมผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการตอนนี้อยู่กับผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะครับวันนี้นะฮะเป็นเรื่องประโยชน์ของการเรียนภาษานะครับ学习语言的好处นะ学习คือเรียน ศึกษา นะครับ语言คือภาษา好处คือข้อดีนะลองฟังดูนะครับสั้นๆนะฮะไม่มีอะไรเลยนะครับสมมติว่าคุณจะบอกว่าข้อดีของการเรียนอย่างอื่นใช่ไหม学习 A 的好处ข้อดีของการเรียน A 学习英文的好处ข้อดีของการเรียนภาษาอังกฤษ学习中文的好处ข้อดีของการเรียนภาษาจีน学习日文的好处ข้อดีของการเรียนภาษาญี่ปุ่น学习泰拳的好处ข้อดีของการเรียนมวยไทย เอาไว้ป้องกันตัว学习游泳的好处ข้อดีของการเรียนว่ายน้ำคุณอยากเรียนอะไรก็เรียนไปเถอะนะครับดีทั้งนั้นนะฮะต่อไปนะครับ今天英语被广泛使用ทุกวันนี้เนี่ยนะภาษาจีน <laughs> ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะเขาพูดว่า英语แต่ถ้าคุณอยากจะพูดถึงภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า汉语ก็ได้นะครับ被广泛使用广广แปลว่ากว้างนะ使用คือใช้งานมีการใช้งานกันอย่างกว้างขวางนะครับ从小学开始我们就要学习英语นะ从小学开始คำว่า小学เนี่ยก็คือตั้งแต่แบบประถมเลยอะเราก็มีการเรียนอะไรครับเรียนภาษาอังกฤษนะฮะคือคนไทยเราก็เหมือนกับเด็กนักเรียนจีนคือทั่วโลกเนี่ยนะฮะเด็กๆก็จะต้องเริ่มเรียนภาษาอังกฤษ แต่ทุกวันนี้เนี่ยก็เริ่มเรียนภาษาจีนกันแล้วนะ บางที่เนี่ยเริ่มเรียนภาษาจีนกันตั้งแต่อนุบาลเลยนะครับ สมมติถ้าผมว่า我们从小学就开始学英语นี่คือเรื่องเมื่อก่อนนี้ไงว่าตั้งแต่ฉันประถมเนี่ยนะฉันก็เรียนภาษาอังกฤษแล้วนะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ我们从小学就开始学中文了ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็เริ่มที่จะเรียนภาษาจีนกันแล้วนะครับ คนไทยนี่เรียนภาษาอังกฤษมา 20 กว่าปีเนี่ยผมว่าบางคนเนี่ยเรียนภาษาจีนเนี่ย2 ปีเนี่ย ก็ได้เยอะกว่าแล้วนะฮะเพราะว่าภาษาจีนเนี่ยมันง่ายนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะว่าข้อดีของการเรียนภาษาเนี่ยนะครับคืออะไรนะครับ一些学生还在问为什么要学英语นะมีนักเรียน บางคน คำว่า一些เนี่ยคือ some นะครับ有一些人มีคนบางคน有一些学生มีนักเรียนบางคนนะครับ问คือถาม为什么ทำไมอ่ะ为什么我们又学英语ทำไมต้องเรียนภาษาอังกฤษด้วย我们学习英语是因为有很多好处เพราะว่าการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะมันมีข้อดีมากมายเลยทีเดียวคำว่า好处เนี่ยคือข้อดีตรงกันข้ามกับคำว่า坏处คือข้อเสีย其实学习英语的坏处没有ข้อเสียของการเรียนภาษาอังกฤษข้อเสียของการเรียนภาษาจีนไม่มีการเรียนภาษาเนี่ยนะครับฝึกสมองประลองปัญญานะฮะแล้วก็ฝึกลิ้นฝึกอะไรหลายๆอย่างด้วยผมว่า มีประโยชน์มากเลย好คือดี坏คือไม่ดีนะฮะ好处คือข้อดี坏处คือข้อเสียสมมติถ้าหากว่าผมเอาคำว่า处ออกไปคำว่า处นี่แปลว่าจุดหรือแปลว่า point แปลว่า list แปลว่าสถานที่ตำแหน่งก็ได้นะครับทีนี้ผมเอาคำว่า处ออกแล้วผมเปลี่ยนเป็นคำว่า人好人坏人คืออะไรคนดีคน เสียไม่ใช่คนเสียคืออะไรเสียคนคือเสียคนคือคนไม่ดี นึกออกไหม你是个坏人เธอมันเป็นคนไม่ดี我是个好人ฉันเป็นคนดีแค่นั้นเองนะฮะทีนี้เนี่ยนะครับ我们可以了解多一门外语นะก็คือ我们可以了解多一门外语了解นี่คือรู้จักดีรู้จักแบบเข้าใจแบบ understand ไม่ใช่แค่ just know know กับ understand ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า了解เนี่ยมันคือแบบรู้ค่อนข้างลึกนะฮะ เวลาเรารู้ภาษาเขาเนี่ย我们可以更多的了解其他国人的文化和习俗เราก็จะรู้จักไปถึงวัฒนธรรมรู้จักไปถึงความคุ้นเคยในประเพณีว่าเขาทำอย่างไรถ้าหากว่าคุณไม่รู้ภาษาเขาเนี่ยหลายคนนะฮะไปเที่ยวเมืองจีนแล้วก็รู้สึกว่าเราเข้าใจเขายากจังเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณไม่รู้ภาษาพอคุณไม่รู้ภาษาเนี่ยคุณทำอะไรก็ไม่สนุกนะแต่ถ้าหากว่าคุณรู้ภาษาเนี่ยคุณเดินทางไปที่ไหนก็ตามคุณก็จะสามารถสื่อสารกับเขาได้เพราะสื่อสารกับเขาได้เนี่ย ไม่ใช่แค่ซื้อของได้ถูกอย่างเดียวนะแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นการท่องเที่ยวที่สนุกมากขึ้นนะ เพราะอะไรเพราะว่า可以增强你本人的自信นะเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณ คุณเคยเห็นคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆใช่ไหมแล้วเวลาเขาไปเที่ยวเนี่ยเขาก็จะแบบ ออกไปไหนก็ได้มั่นใจนะฮะไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศเลยนะครับแค่อยู่เมืองไทยอ่ะแล้วสมมติว่ามี ต่างประเทศเข้ามานะ我们泰国是个旅游国度嘛经常有那个游客คำว่า游客นี่คือนักท่องเที่ยวนะครับ是个外国人นะครับเป็นคนต่างชาติ如果是西方人เป็นชาวตะวันตกเนี่ย他们都要说英文นะก็จะเห็นหน้าปุ๊บเนี่ยคนจีนจะเรียกว่าหยางเหรินนะคำว่าหยางตัวนี้เนี่ยหมายถึงฝรั่งคนไทยเรียกฝรั่งคนจีนเรียกว่าหยางเหรินก็คือฝรั่งมังค่าที่มีผมสีทองเป็นฝรั่งผิวขาวเนี่ยนะครับคนไทยที่พูดภาษาอังกฤษได้ดีๆบางคนไม่ดีก็มั่นใจนะฮะแต่คุณเชื่อไหมฮะว่าการที่คุณเริ่มพูดอย่างไม่มั่นใจเนี่ยไม่ใช่สิเริ่มพูดอย่างไม่ดี แต่มั่นใจเนี่ยไปไปมามันจะพูดได้ดีเอง แต่ถ้าหากว่าคุณทำยังไงก็ไม่มั่นใจอ่ะไม่มั่นใจแล้วก็ไม่พูดอ่ะคือกลัวคุณจะไม่มีวันพูดได้ดีเลย การเรียนภาษานี่เป็นแบบนี้ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ可以与外国人交流คำว่า交流คืออะไร交流นี่คือ exchange นะฮะ exchange อะไรคำว่า交流ส่วนมากเราจะใช้กับสิ่งที่จับต้องไม่ได้ เข้าใจไหมเช่นอะไร วัฒนธรรมไม่ใช่เจียวขวัญถ้าเจียวขวัญเนี่ยหมายถึง เนี่ยส่วนมากใช้อย่างเงี้ย ของแลกของนี่คือเจียวขวัญแต่เจียวหลิวนี่คืออะไรเจียวหลิว就是为了更多的了解对方นะเพื่อที่ทำให้เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นอย่างนี้เขาเรียกว่าเจียวหลิว เข้าใจไหมฮะแต่ว่าภาษาอังกฤษก็คือ exchange คำเดียวกันเข้าใจไหมภาษาไทยเราใช้คำว่าแลกเปลี่ยน第二ข้อที่2我们可以通过考试สามารถที่จะสอบผ่านได้ด้วยโอ้อันนี้มันเรื่องเล็กมากเลยฮะผมว่าการสอบเนี่ยมันเป็นแค่มาตรา ในการวัดเท่านั้นเองความสามารถตอนเด็กแต่บางคนเนี่ยนะครับสอบไม่ผ่านก็สามารถพูดได้ดีก็มีนะฮะแต่ต้องยอมรับว่าการที่คุณสอบผ่านเนี่ยมันก็เป็นใบเบิกทางให้คุณหลายๆอย่าง คุณต้องสอบ TOEFL สอบ IELTS สอบนู่นนี่นั่นไม่ใช่เพียงแค่คนไทยเท่านั้นที่ต้องสอบนะเด็กจีนสมัยนี้ก็ต้องสอบนะครับเพื่อที่จะไปต่างประเทศได้สมมติถ้าคุณเรียนภาษาจีนเนี่ยคุณก็จะต้องสอบ HSK ให้ผ่านแต่ว่ากว่าที่จะไปถึงขั้นนั้นได้เนี่ยคุณก็ต้องมีใจรักก่อนนะทำยังไงให้รักครับก็ต้องดูรายการของครูพี่ป๊อปเยอะๆนะฮะคุณก็จะรักภาษาจีนขึ้นมาเองทีนี้เนี่ยนะครับ除了考试之外นะครับนอกเหนือจากการ考试考试คือการสอบ增强自信心增强ก็คือเพิ่ม自信心ก็คือความมั่นใจในตัวเองคำว่า自คือ self นะฮะ心คือใจ นะ自信信คือ belief นะ自信我没有自信ฉันเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย ถ้า自信เนี่ยบวกกับ心เข้าไปก็จริงๆคือไม่บวกก็ได้นะจะบวกก็ได้心แปลว่า heart คือใจนอกจากจะ增强自信心แล้วเนี่ยยัง增强魅力อีกด้วย คำว่า魅力นี่ก็คือ เสน่ห์ นะฮะเวลาคุณเห็นคนที่เขาพูดภาษาดีๆเนี่ยนะครับคุณจะรู้สึกเคยรู้สึกไหมว่าโหยเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเพราะจังเลยอะนะเพราะมากเลยอ่ะบางคนไม่ต้องพูดแค่ภาษาอังกฤษเพราะหรอกนะครับแค่พูดภาษาไทยเพราะเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามีเสน่ห์แล้วถูกไหมฮะ คนไทยยิ่งคนไทยพูดภาษาอังกฤษเพราะๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโหมีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีพอเขารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์เขาก็จะมีความมั่นใจเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษานี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับท่านผู้ฟังครับต่อไปนะครับ在就业中คือในเรื่องของการจ้างงานเนี่ยก็จะเป็นการ增强竞争力นะครับคำว่า竞争เนี่ยก็คือการแข่งขันคำว่าลี่ก็คือความสามารถมาจากคำว่าหนังลี่นี่เองนะครับ增强คือไปเพิ่มอะไรเพิ่ม竞争力 competitiveness ปกติแล้วเนี่ยคุณจะเอาอะไรไปแข่งกับครับ เมื่อก่อนนี้เนี่ยนะฮะสัก20 ปีก่อนเนี่ยการที่คุณได้ภาษาอังกฤษคุณก็สามารถที่จะยืดอกพกความสามารถไป我能讲一口流利的英文ฉันเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ดีมากเข้าใจไหมโหแบบเท่มากเลยนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยสมมติถ้าหากว่าคุณจะไปสอบเป็นนักบิน你要去考那个飞行员นะฮะ去考做空姐ไปสอบเป็น air hostess ก็คือ空姐ตัวเนี้ยนะครับแล้วคุณบอกว่าผมพูดภาษาอังกฤษได้ คุณว่ามันน่าสนใจไหม你觉得有什么特别吗มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นครับไหม ไม่มีนะครับ เพราะว่าทุกคนก็พูดภาษาอังกฤษได้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บอกว่าเป็นการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับคุณเนี่ยหมายความว่าถ้าคุณได้เพิ่มอีกหนึ่งภาษาเนี่ย คุณก็จะมีข้อได้เปรียบคนอื่นเขานะนอกจากที่ผมจะพูดภาษาอังกฤษได้แล้วผมพูดภาษาจีนได้我可以说中文我可以说日语พูดภาษาญี่ปุ่นได้可以说韩语พูดภาษาเกาหลีได้ มันก็จะเป็นการแบบยังไงเพิ่ม competitiveness ให้กับคุณในการมองหางาน เข้าใจใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของการเรียนภาษาเนี่ย มีมากมายเลย ภาษาคือ语言นะครับหลายคนยังไม่เข้าใจว่าคำว่า语言มันต่างจากคำว่า语อย่างไร นะเวลาเราพูดเนี่ยเราพูดคำว่าฮั่นหยู่หรือจงเหวินก็ต่างกันอีกนะฮะ คำว่าเหวินกับคำว่าหยู่เนี่ยสังเกตดูถ้าเราดูตัวอักษรเนี่ยนะฮะคำว่าหยู่เนี่ยจะมีตัวอักษรโขอยู่ซึ่งหมายถึงปาก แต่คำว่าเหวินเนี่ยคือนักเรียนถามเข้ามาเยอะมาก นะไม่ว่าคนที่จะเก่งภาษาแล้วหรือว่าบางคนเริ่มต้นเรียนก็สงสัยแล้วแต่ผมจะอธิบายให้เคลียร์ตรงนี้เลยนะครับว่าคำว่าจงเหวินกับคำว่าฮั่นหยู่เนี่ยจงคือจีน ฮั่นคือภาษาฮั่นเพราะนั้นเราต้องเข้าใจว่าเฮ้ยจีนกับฮั่นอะไรใหญ่กว่า ในเชื้อชาติจีนเนี่ยประกอบไปด้วย56ชนเผ่า55ชนกลุ่มน้อย1ชนกลุ่มใหญ่ก็คือชนเผ่าฮั่นเพราะนั้นคำว่าจีนกับคำว่าฮั่นเนี่ยอะไรใหญ่กว่า จีน เข้าใจป่ะจงใหญ่กว่าฮั่น เหวินใหญ่กว่าหยู่คำว่าเหวินเนี่ยนะครับเป็นศาสตร์ที่รวบรวมทั้งฟังพูดอ่านเขียนกวีโคลงฉันกาบกลอนผู้กันมาโอเยอะแยะตะแปะนี่คือ เหวิน นะฮะหยู่เนี่ยส่วนมากหมายถึงภาษาพูดเพราะนั้นเนี่ย说汉语学中文เข้าใจไหมฮะแต่คำว่า语言เนี่ยหมายถึงศาสตร์ของภาษาทั้งหมดทั้งมวลเวลาเราพูดเนี่ยสมมติถ้าภาษาไทยก็ไทยหยู่ ใช่ไหมภาษาอังกฤษก็英语ญี่ปุ่นก็日语เราจะไม่พูดว่า英语言中语言นะ日语言ถ้าหากว่ามีชนิดของภาษาข้างหน้าแล้วเนี่ย ไม่ต้องเติมคำว่าเหยียนนะครับแค่ใช้คำว่าหยู่ก็พอแต่ถ้าหากว่าจะใช้เป็นคำนามปกติโดยที่ไม่มีชนิดของภาษา ต้องใช้คำว่าหยู่เหยียน เข้าใจไหมฮะเวลาหมดแล้วเหรอฮะโอ้โหพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ今天的节目到此结束ถ้าหากว่าอยากรู้ละเอียดกว่านี้นะครับ ติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้นะฮะลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ